นครเทวทหะในอดีตคงจะกว้างใหญ่พอๆกับกรุงกบิลพัส ฉันเดินทางต่อไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านบอก
चोक आउँछ, चोकबाट
बुद्ध चोकबाट चाहिँ दाहिनेपट्टि लाग्नु।
สักพักใหญ่ก็มาถึงตำบลเล็กๆตำบลหนึ่งที่ชื่อว่าปาราซี ฉันนึกในใจว่าที่นี่คงจะใช่ เพราะสังเกตมีพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ที่วงเวียนกลางใจเมือง ถามทางชาวบ้านไปอีกสองสามคน แล้วในที่สุดฉันก็มาถึงรามคามจนได้ เส้นทางไปพระเจดีย์นั้นจะต้องเดินข้ามทุ่งนาไปอีกไม่ไกลนัก รานจิตบอกว่าสมัยก่อนต้องนั่งเรือไป เพราะมีแม่น้ำล้อมรอบ พระเจดีย์รามคามที่เห็นในปัจจุบันมีลักษณะเป็นเนินดินสูงราวสิบเมตร ตามพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าหลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระที่กุสินาราแล้ว โทนะพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นแปดส่วนให้แก่กษัตริย์แปดพระนครอัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองของตน สองร้อยปีต่อมาในสมัยพระเจ้าอโศกทรงมีพระประสงค์จะปฏิสังขรณ์พระสถูปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จึงโปรดให้ไปค้นหาพระบรมสารีริกธาตุตามเมืองต่างๆทั้งแปดแห่ง พระเจ้าอโศกทรงขุดพระสถูปได้เจ็ดแห่ง และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออกมาไว้รวมกัน จากนั้นก็ได้แบ่งใหม่ออกเป็นส่วนเล็กๆได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในพระสถูป แปดหมื่นสี่พัน แห่งที่ทรงสร้างไว้ทั่วพระราชอาณาจักร
That's why they uh,
พระสถูปที่รามคามที่ฉันเห็นในปัจจุบัน
is the same place.
มีร่องรอยการขุดค้นทางโบราณคดีโดยรอบ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเล่าว่าเมื่อสี่ปีก่อนที่โบราณคดีของเนปาลได้เข้ามาขุดอยู่สามเดือนแต่ก็ต้องหยุดไป พวกเขาไม่พบพระบรมสารีริกธาตุพบแต่อิฐโบราณและแนวกำแพงอิฐ ฉันเพิ่งมารู้ภายหลังจากคุณบาซันต้าว่า ขณะที่พวกเขากำลังขุดค้นอยู่นั้น ก็ถูกขอร้องจากบรรดาชาวพุทธนานาชาติให้หยุดค้นหา สิ่งที่พวกเขาทำไปแล้วในตอนนั้นก็คือได้เจาะพื้นเป็นช่องลึกลงไปรอบฐานเนินดินเพื่อสำรวจวัตถุโบราณใต้ชั้นดินรอบพระสถูป และพบว่าเป็นสถูปโบราณที่สร้างด้วยอิฐผสมดินเหนียว แต่ถ้าจะค้นหาพระบรมสารีริกธาตุนั้นต้องขึ้นไปเจาะจากยอดเนินลงไปกลางพระสถูป เพราะคนโบราณมักประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ใจกลางพระสถูป แต่ขณะนี้การสำรวจต้องหยุดไปก่อน พระบรมสารีริกธาตุองค์ที่แปดจะยังอยู่ที่รามคามจริงหรือไม่ จึงยังคงเป็นปริศนาต่อไป มิประเทศที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของฉันเป็นแม่น้ำที่ตื้นเขินจนเห็นท้องน้ำเป็นผืนทรายกว้างสุดสายตา นี่คือแม่น้ำเนรัญชราในเดือนตุลาคม แม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงปลายฤดูฝน แต่ปีนี้ความแห้งแล้งมาถึงเร็วกว่าปกติ แม่น้ำเนรัญชราจึงเหือดแห้งอย่างที่เห็น แม่น้ำเนรัญชราเป็นแม่น้ำสายประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนากว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ณ บริเวณหนึ่งบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำ คือสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จมาประทับใต้ต้นโพและได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ สถานที่นั้นก็คือพุทธคยาในเวลานี้